เวลา 17:37 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวง หน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานเพลิงศพ รองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงคุณหญิงเมตจิต นวจินดา ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งปอด เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2567 สิริอายุ 77 ปี ในการนี้เสด็จขึ้นพระพลาอิสริยาภรณ์พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายชวลิตเหลืองธรรมะผู้เป็นทายาทเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานผ้าไตรเชิญไปทอดถวายพระสงฆ์บังสุกุลรอบโกศศพ เมื่อพระสงฆ์บังสุกุลลงจากเมรุแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จขึ้นเมรุทรงหยิบกระทงเข้าตอกดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีวางข้างโกศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหยิบธูปเทียนดอกไม้จันทร์ของส่วนพระองค์และของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากเจ้าพนักงานพระราชพิธีทรงจุดไฟจากโคมที่ตำรวจวังเชิญถวายพระราชทานเพลิง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหยิบธูปเทียนดอกไม้จันทร์จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีทรงจุดไฟจากโคมที่ตำรวจวังเชิญถวายพระราชทานเพลิง รองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงคุณหญิงเมตจิตนวจินดาเกิดเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2490 เป็นธิดาของนายเตียบกับนางประภัยพันธ์นวจินดาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลระดับหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตชั้นสูงทางวิทยาศาสตร์การแพทย์คลินิกแขนงวิชาวิทยาเอนโดดอนต์หลักสูตรนานาชาติจากคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและระดับปริญญาโทสาขาวิชาทันตแพทยศาสตร์จาก University of Alabama at Birmingham รัฐแอลาบามาสหรัฐอเมริกา โดยเข้ารับราชการตำแหน่งอาจารย์ระดับ 4 ประจำภาควิชาการทันตกรรมและหัตถการคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตั้งแต่ปี 2517 ภายหลังได้ดำรงตำแหน่งเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นทันตแพทย์ประจำพระองค์ถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทระหว่างปี 2546 ถึง 2548 ตลอดชีวิตการทำงานได้สร้างผลงานวิจัยและเผยแพร่ในวิทยาสารทันตแพทยศาสตร์ทันตแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ไว้มากมายเช่นโครงการวิจัยแคลเซียมไฮดรอกไซด์ในการรักษาคลองรากฟันปี 2529 โครงการวิจัยความโค้งของรากด้านเพดานของฟันกรามแท้บนในคนไทยปี 2539 และโครงการวิจัยโรคลมพิษเรื้อรังเนื่องจากการอุดคลองรากฟันด้วยแท่งเงินปี 2553 นอกจากนี้มีงานบริการวิชาการเช่นการตีพิมพ์คู่มือปฏิบัติการสาขาเอนโดดอนต์เป็นคู่มือเฉพาะทางที่ดูแลการรักษารากฟันอีกทั้งเป็นกรรมการสอบวิทยานิพนธ์ หลักสูตรปริญญาโทวิทยาเอนโดดอนต์ให้แก่นักศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวรและนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยผลงานเป็นที่ประจักษ์จึงได้รับตำแหน่งทางวิชาการเป็นรองศาสตราจารย์ระดับ 9 และได้รับการคัดเลือกให้เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิองค์กรผู้บริหารคณะทันตแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทย และรองประธานมูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์หน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจนถึงปัจจุบัน
เวลา 18:21 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ในฮันแจซงซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีประจำประเทศไทยในฮันแจซงเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมกิจการภายนอกกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีมาก่อน เวลา 18:28 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเอลชิน รากุบโอกรูบาชิรอฟซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานประจำประเทศไทยนายเอลชิน รากุบโอกรูบาชิลอฟเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมอเมริกาและแคนาดากระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานมาก่อนเวลา 18:32 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอับเดลฮาฟิสบูนูนซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียประจำประเทศไทยในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียประจำประเทศไทยนายอับเดลฮาฟิสบูนูนได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียประจำมาเลเซียด้วย
เวลา 18:40 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายฟรังซิสคู ติวมังซือเบดาซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตประจำประเทศไทยนายฟรังซิสกู ติวมังซือเบดาเคยดำรงตำแหน่งเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตมาก่อน เวลา 18:44 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายฟูอาร์ต เตาฟีกซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐมัลดีฟประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐมัลดีฟประจำประเทศไทยนายฟูอาร์ต เตาฟีกเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งสาธารณรัฐมัลดีฟสมัยที่ 2 มาก่อน
ตั้งพระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้า
เวลา 18:47 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเอวาโกรัส บรีโอนิเดสซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงนิวเดลีสาธารณรัฐอินเดียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐไซปรัสประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐไซปรัสประจำประเทศไทยนายเอวาโกรัส บริโอนิเดสได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐไซปรัสประจำสาธารณรัฐอินเดียด้วย
เวลา 8:21 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีเปิดหลักสูตรปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชนรุ่นที่ 2 ณ หอประชุมกองทัพบกเขตวังทองหลางซึ่งมูลนิธิธรรมนาวาสิกขาลัยจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเพื่อให้ประชาชนได้น้อมนำหลักปฏิบัติและแนวทางแห่งการดับทุกข์ทางจิตใจอันถูกต้องสอดคล้องกับสังคมยุคปัจจุบันไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดผลเป็นความสุขความเจริญต่อตนเองตลอดจนสังคมและประเทศชาติโดยยึดพระรัตนตรัยอันเป็นสิ่งสักการะสูงสุดแห่งพุทธศาสนิกชนภายในงานมีกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและแนวทางการปฏิบัติธรรมตามหลักพระพุทธศาสนาอาทิการแสดงของเยาวชนในชื่อชุดพระพุทธเจ้ามหาศาสดาของโลกการบอกเล่าเรื่องราวที่มาของธรรมนาวาวังเรือหลวงแห่งธรรมและการบรรยายธรรมในหัวข้อปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังโดยพระราชยานวัชรชิโนภาสทวีวัฒน์จารุวรรณโนมีผู้เข้าอบรม 2,800 คนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเลื่อมใสศรัทธาในหลักปฏิบัติธรรมนาวาวังซึ่งเป็นหลักธรรมอันประเสริฐที่พระภิกษุได้น้อมนำหลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงประกาศไว้มาเป็นแนวทางการเผยแผ่และเป็นเครื่องชี้ทางสว่างแห่งปัญญาอันจะนำไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์หนังสือธรรมะฉบับธรรมนาวาวัง มีเนื้อหาประกอบด้วยหลักปฏิบัติแบบวิธีระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย หลักอริยสัจสี่สัมมาทิฏฐิและมรรคแปดซึ่งสามารถเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจตามแบบวิธีที่มีมาในพระไตรปิฎกทำให้เข้าใจถึงแก่นแท้ของการรู้จักทุกข์สาเหตุของทุกข์ความดับทุกข์และวิธีการดับทุกข์พิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงโดยเหตุและผลตามความเป็นจริงของธรรมชาติ
เวลา 15 นาฬิกาวันนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยธรกิติคุณ โปรดให้นายบุญเชิดกันภัย รองผู้อำนวยการกองงานในพระองค์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในงานมหกรรมดนตรีเมโลเดียนอนุบาลครั้งที่ 16 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งคณะกรรมการจัดงานมหกรรมดนตรีอนุบาล ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ตลอดจนภาคีเครือข่ายจัดขึ้น เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเสริมทักษะและประสบการณ์ทางดนตรีให้กับนักเรียน โดยเฉพาะนักเรียนอนุบาล และให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของดนตรี ภายในงานมีการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาบรรเลง อาทิพรปีใหม่ ชะตาชีวิต ยามเย็นใกล้รุ่ง โดยมีนักเรียนระดับอนุบาลทั่วประเทศเข้าร่วมงาน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่เจ้าหน้าที่รวม8นายได้แก่จ่าเอกอนุวัฒน์อาจองศาจ่าเอกกมลพิบูลกุลวันอาสาสมัครทหารพรานอินยัดอินตาฝาอาสาสมัครทหารพรานทศพลเป่าปา อาสาสมัครทหารพรานชาญชัยบุญเกิดอาสาสมัครทหารพรานสาพงซ้ายเกล้าอาสาสมัครทหารพรานสมชายชุมทองและอาสาสมัครทหารพรานซาบรีเจดอเลาะซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดคุ้มกันกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่7หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือขณะเดินทางกลับจากการปฏิบัติหน้าที่เหตุเกิดบริเวณเชิงสะพานตะลุโบะ ตำบลปะกาหารังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2568 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ทั้ง 8 นายและครอบครัวนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้